สรับพระมียนสี่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงสอนไว้เพื่อแก้อารมโทสะและพยาบาทด้ว,ว่าอารมณโทสลรพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีเรียกว่าไฟประการหนึ่งเ้ว,ว่ราคะโทสะขีิไฟก็โทสะเป็นไม่เหตุสร้างความเร่าร้อน <c oughs> แต่การบันทอนความสุขความเจริญของตนว่าคนใดถ้ามีโทสะความโกรธมีเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงท,ที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไรความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิด ความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักร้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผนตอนวางแผนนี่ต้องใช้อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเมื่อมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิด ม่เกิดเพราอใช้ความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทําอันตรายบุคคลอื่นเข้าหรือว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเกิดแก่บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สบายจะนอนก็ไม่สบายจะหลับก็ไม่สบายจะตื่นก็ไม่สบาย จะไปไหนก็ไม่เป็นสุขพเพราะเกรงว่าบุคคลที่เป็นภัยนี่ที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทำอันตรายกับเราเป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายองค์สมดเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความย่ำบาดเป็นเครื่องบันทอนความดี นี่รายการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบาดป้าน,นี้แก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบาดมีความเล่าร้อนเผาผันผาน,ผนจิตใจทําร่างกายสุดโทมโทมเมื่อความคิดอารมณ์พุ่งสั้นพุ่งพล่าน,านคิดอยากจะทําร้ายคนอื่นทําให้ร่างกายโทมนี่อย่างหนึ่งนี่ระการหนึ่งโทมทั่วโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียน พอคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบียนนี่อย่างหนึง่งนี่บรยการหนึ่งก็โสมเพราะถูกคนอื่นทําร้ายร่างกายนี่บรยการหนึ่งเมื่อไปทําร้ายร่างกายเขาเข้าไปทำอันตรายเขาเข้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โสมเข้าคุกเ,เข้าตารางตอนนี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโสมท,ทั้งทรัพย์สินโสมทั้งความสุขก็ขรวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดี เมื่ออยู่เป็นสรภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุขถูกเขาจับไปขังไว้เพราะอาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาคนดีหนีจากเงื้อมมือของกฎหมายคนดีเราก็ไม่มีความสุข รวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข <c oughs> เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามณีคือพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบรารมีมาก็ต้องการจะสรงเคราะห์ให้คนสัตว์โลกและพนโลกทั้งหมดมีความสุขแต่ถ้าว่าการสรงเคราะห์ของพระองค์นี้จะมีใครรับการสรงเคราะห์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับ สมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ทรงบังคับทรงตัดไว้เสมอว่าอาคาตาโรตถาคตาตัดว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้นคือว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามและไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการ,รบังคับเพราะพุทธศาสนาไม่คับแขบมีใจกว้างหอ ให้ทําตามก็ตามใจไม่ทําตามก็ตามใจไม่เคยขัดคอใครนี่ความจริงมันยกย่องพระศาสนาน,นี้ว่าดีกว่าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกันนี่ต่อมามองค์สมเด็จพระทสง์ทันเห็นว่าความโกรธความเย้ยบาดเป็นการนิรอนความดี เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยู่มีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมันถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปัจจัยเกิดความสุขในวันนี้ สุขก็คืยความเมตตาปราณีเพื่อกูลทงเคราะห์ซึ่งกันและกันวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วงเอือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสําคัญดีไหมที่แนะนําพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปราชญ์ท่านหลายเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นการคัดค้านพระธรรมคำส,สอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรหรือเปล่า ความจริงถ้าจะบอกว่าค้านก็ยอมรับแต่ว่าเนื้อแท้ของจิตไม่ได้คิดว่าจะค้านเห็นว่าคนทุกคนะะที่เกิดมานี่มีแต่ปัจจุบันอดีตอนาคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลงช่วยกันไม่ได้ใช้ ว่าความรู้สึกท่านมีที่จะมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอดีตแล้วมันเป็นปัจจุบันแล้วเป็นอนาคตต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตและอนาคตมันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีแล้วมรู้ว่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมา ความจร <ITA> you know, right. it ิงความรู้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกายมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อนขนาดนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่าเมื่อเดือนก่อนปีก่อน รวมความว่าความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มี <c oughs> เกิดคดลืมตาขึ้นมาวันนี้ก็เดี๋ยวนี้อยู่ไปถึงวันแล้บ่ายมันก็เดี๋ยวนี้เย็นค่ำมันก็เดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้ ก็รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกันนี่ความดีเดี๋ยวนี้ทำยังไงในพมีหานสี่มีสี่อย่างคือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี่เป็นบัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทำได้ถึงที่สุดแล้วสารมได้ถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขสั่งงที่สุด ทั้งที่สุดตรงไหนทั้งที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลยขึ้นชื่อวาอารมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟังอันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทำความรู้สึกเมือเสมอว่าเราจะรักคนอื่นในสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรานี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนัก ลืมมาขึ้นแต่แต่ต,อ,ตอนเช้าจกนกว่าจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่นะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่างพอลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสําหรับ,บเราเรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายคนอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของบคนอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็จพูดคำหยาพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเราให้แตกเล้ากัน ไม่ใช่ว่จาจะสำราบเราก็ไม่ทำย่างนั้นแก่คนอื่นเราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมารืะยาเสพติดแือสิ่งที่ทำลายประสาทให้เกิดความประมาทให้ประสาทมึนเมาไร้สติสัมปชัญญะเราก็ไม่ยุให้ชาวบ้านทำแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วย เจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลาเห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันคือต้องการความรักเราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็สแสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏเมื่อการเป็นอย่างนี้ จะเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แก่คนทุกคนเห็นก็นคนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าเราก็ใช้อป,ปจายยนก,กรรมยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านลองคิดดูว่ามาแบกการของความสุขหรือวาการของความทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าวันโกปฏิวันทันปฏิวันทนนังผู้ไหวยังไม่ได้ไหวตอบปูชาลาบเตปูชังเราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มให้เราแล้วไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแค่ยิ้มมันเขไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิ้ม เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะเขาอง,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเอาใจของเราเป็นเครื่องวัดว่าถ้าใครเขาเห็นเราเขายิ้มนี่เรามีความรู้สึกยังไงมันชุ่มชื่นใจได้ว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มให้ตายถ้าเขายิ้มด้วยความจริงจริงใจยิ้มในความมีสเสน่ห์เราก็แปรแล้คว,วามเกือบจะโดด ยนโดยเข้าไปกอดไปรัดพัดเปลี่ยงให้มันสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกของตมาเป็นแบบนี้นะแต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านนั้นหลเป็นยังไงเนี่ยอรตมาไม่ทราบเ้าไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกียกเก่ยวกับรณ์คนอื่นเกี่ยวกับรณ์คนพูดอย่างเดียวตอนนี้ถ้าว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกแล้วก็มีหมนกัน คนบาบาบ่อในโลกนี้เขาพยาหารได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้เขาสร้างความชัว่วเช่นพระเทวทัตเป็นต้นแต่คนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากมากักเราทำความดีของเราทำสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วยช่วยเขามีความสุขคนทึงเะเร็วแสนเรวยังไงต่อไปไมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้ เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักันหนึ่งแต่เราอย่าหวังผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคล,ลอื่นสัตว์อื่นไม่ทำอันตรายเขาเรามีความสุขใจแต่ผลอน,น,นั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองเรายการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าบอกกรรณาสงสาร รักเราไม่พอ,อยังสงสารด้วยหาทางช่วยเหลือตามกําลังปัญญาตามกําลังทรัพย์ตามกํา,า,กล,ากลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเขาหิวข้าวหิวอาหารมาเราก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไงสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้น เอามาวัดทั้งใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุขได้รม่ได้มีความทุกข์เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราปเป็นเครื่องวัดแต่ถ้าไปจเจอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเลยอย่าถือโทษโกรเกินไปว่าเราสแสดงความดีเขาเขาไม่สแสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์เองเทวทัตก,ก่อนแล้วกัน เทวทัตท,ทำกับองค์สมเด็จพระพักวันมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธต้องมีพระมหาคุณาที่คุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับรักเราหนุลลูลกชายของเรานี่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ต้องทําอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิ้มเขาแก,กล้งเรายิ้ม คนที่สุดคนที่ทําเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัตคือมีความเร่าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเร่าร้อนในนรกแต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจของเราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพรมิหารสีคืกอกุณาและเมตตานี่เป็นประการที่สองกุณาและเมตตาเป็นบจจัจในการผูกมิตร ดนาความสงสารในการเกล้อกลนี่นสร้างไม่ที่ดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ย่อมเป็นที่รักเขาบุงคลส่วนใหญ่เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสําคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยเพราะลืมตายมาบากวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิ้มใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาทำหนก็ยิ้มเขาใช้งานเหนื่อยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแล้วก็เลิกยิ้มได้เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผล ในข้อหนึ่งที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดว่าเกือกูลบรรดาสัตว์หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะเพ็นงทำได้ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเล้เห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอาไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ <c oughs> ถ้ามีอะไรพยาเกื้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกําลังที่เราจะเพิ่งให้ไม่ใช่บีบคั้นลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทําอย่างนี้เขาบางยบยบอย่างจะเป็นยังไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขาในการดีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงม,มีจิตห่อนโยนคือมีอารมณ์ไม่อฉาดเฉยยาบุคคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขา ส่งเสริมความดีที่เราพลอยินดีด้วยแต่วาเยาไปส่งเสริมเฉยๆส่งเสริมเฉยๆมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกําไรเราต้องเป็นคนหากําไรกาไรที่เราจะเพ่งได้มันจะมาจากไหนวันเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนทีมีความอุหนาฝาข้างในทรัพย์สินเขาทํายังไงเกียรติยศเกียรติศักดิ์เขาจึงเจริญ เห็นเขาเข้าพลอยไม่อช้าไม่ช้าได้เสียเขาพลอยยินดีด้วยแต่ทว่าเราก็ต้องเอากำไรไม่ใช่เป็นนิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไรกำไรที่จะเพิ่งได้นั้ยังไงแต่ก็คือมองดูทีว่าพิจารณาให้ดีไว่ผลนิ่งความดีผลนิ่งความสุขที่เขาจะเพิ่งได้มานั่น ศักดิ์ศรีที่เขาพ้นได้มานั่งเขาได้มาด้วยการอย่างไรวินิจฉัยที่ต้องแทนแล้วก็จะปล่อยวินิจฉัยเฉยๆอย่าใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ย่องเอาความดีที่เขาก็ทํามาแล้วมาทำซิด้วยมันจะจะได้ช่วยให้เรามามีความดียิ่งยิ่งขึ้นแล้วสม่าเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่าง จะขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอสินขอแนววิธีการปฏิบัติปฏิปทาที่เขาทำอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่คนที่ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขาังเกียมว่าเราจะไปเยอะแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจ เเขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรมธรมดาธรรมดาข้อดีสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าให้มีอเบกขาถ้ากฎข้งกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บ้านหรืออะไรก็ตาม เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมดาเราก็คิดว่านี่โอ๋หนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เชียงใดที่เป็นไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทําความเศร้าใจให้เกิดขึ้นมันเป็นไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็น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 ปัจจัยของความพ้นทุกข์ ในหนึ่งโลกก็ทำแปรเล่ยกันถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไว้เพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไปเมื่อลาบหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับเมื่อเขาให้ยศถาบันดาศัก์ก็ทําความรู้สึกว่ายศถาบันดาศักนี่ใครเขาก็หากันได้ ที่ได้มาแล้วหมดยศไปทุมเถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมยื่อยศขโูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าใครเข้ามาสรรเสริญเยนยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสรรเสริญก็ยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้นถ้าเราเป็นคนเลวเขาสรรเสริญ่าเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วย ถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วแล้วก็ไม่ชั่วด้วยคํานินทาเราสรรเสริญเมื่อเกิดขึ้นเราก็เฉยแต่ไม่แสดงการปฏิเสธในคำสรรเสริญเขาสรรเสริญแล้วก็ยิ้มเขาว่านินทาเสียดสีเราแล้วก็ยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกันเป็นอันว่าเราสรรเสริญคนถ้าสรรเสริญเราเรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขามั่นดาว่านินทาเราเรายิ้ม เขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคำนินทานด่าว่ามันไม่มีผลนักเข้านักเข้าเขาเขาี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจว่าทนไม่ไหวเขาก็เลิกดา่าเลิกว่าไปเองเป็นอันว่าเขาก็แพ้ไปความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทำเพื่อความแพ้เพื่อความชนะเราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาท ที่พูดมานี่เป็นเพียงเพงแค่ทำในคำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถะภาวนามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าจะทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่ดีมากอุเบกขาอุเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แเมื่อวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการในการข่มใจเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระหรหันเรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไอ้ความสะดุ้งสะเทืนอนจากโลกธรรมมันก็มีเึ้นได้แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับมันกดคอเขาไว้ใจมันก็จะมีความสุขแต่มีความสุขอย่างใช้กําลังต้องเข้าประหัตประหารกันการมณ์นั้นใช้รมความดีเข้าประหารความชั่ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม่พิ่นาฏไปเสียเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอาเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุเปกขาญาณสังขารุเปกขาญาณหมายควาวางเฉยในขันห้าเสียทั้งหมดถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ <c oughs> ขันห้าของใครที่เราวางเฉย แล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแก่ก็เฉิน ость, แก่เรารู้แล้วว่ามันจะแก่ที่ว่าร่างกายมันจะป่วยก็เฉิญป่วยก็รู้แล้วว่ามันจะป่วย ร่างกายเขาเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้แล้วต่อไปก็เฉยต่อไปอีกราคะความรักที่ชาวบ้านก็พอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รักเพราะจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจีรังย่างยืน เราเห็นว่าวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดโสมเราก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียะมั่งมีทรัพย์เหลือขณานับเราก็เฉยมาสิทําไมจริงเฉยเพราะไอ้ความร่ํารวยทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไม่ได้เป็นปันจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกข์ตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้แล้วก็เฉยเฉยในความรวยถ้าใครเขานินทาว่าไลค์ทาให้เขา กว่าสะดวงสะเทือนใจเดอมหน่ายของความโกรธแล้วก็เฉยมาซะสีอีกไปที่เขาด่าเขาว่าเขาด่าขันห้าเขาไม่ได้ด่าเราคือจิตไปความหลงไหลฝ่ายฝันในอามิตคือรูปโฉมโนมพันเราก็เฉยมันอีกว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยไม่ชั่วเราพังแล้วกมดแล้วกันไปแล้วมันเองก็เป็นบจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้ใคร ในเมื่อขันห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรที่เราจะไปสนใจในเมื่อเราไม่สนใจในขันหา้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภค,คือความโลภเราไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้อารมณ์ขมันดาท่านพระสาวกอคองสมเด็จพระพุทธมีพระพ่าเจ้าที่กําลังรับฟังก็ชี้ว่าเป็นอารมณ์ข้อลอหันเป็นอันว่าเราจะเริญนพรม,มิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทําจิตใจให้เราเข้าสูน่นิพพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้ว ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิทีพัฒนบมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านบุรับกรับฟังสวัสดี